คนเยอะมากครับ
เต้นมันก็ไปเกณฑ์ทหารแล้ว อย่างดังเลย หัวใจเต้นแรงตื่นเต้นมันไปเกณฑ์ทหารเลย โอ้โห
บ่ธรรมดานะนานๆที่มาเห็นนะหลังก่อนขึ้นรถที่นะ
บรรยากาศมันไปเกณฑ์ทหารเลยผม โอ้ย หัวใจเต้นปุ๊บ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 มันก็ไปเกณฑ์ทหารเป็นเลยที่เดียว
วันหน้าวาเลนไทน์อย่าลืมนะครับทะเบียนรถคันนี้วันหน้าวาเลนไทน์ดูนะครับ
วันนี้63ไปรอบ
63ไปแล้วต่อไปอีกหน้าน่ะ วาเลนไทน์วันวาเลนไทน์เลยนั่นน่ะ ดูนะครับ อุ๋งอิ๋งสู้สู้ อุ๋งอิ๋งสู้สู้ อุ๋งอิ๋งสู้สู้
บรรยากาศมันไปเกณฑ์ทหารเลย
หมื่นกว่า
ว่าจะเสื้อมาเปลี่ยนเปลี่ยนมันได้จะเป็น พี่แค่หา
โอ้แถวบ่ขยับเลย
ก็ขยับเยอะแล้วครับ ไปร่วม
แต่บ่ขยับเลยครับ คนหลายจัด
ไม่ใช่น้อยๆนะ
แต่ถ้ามีเสื้อนักดนตรีนี่ ถ้ามีเสื้อตัวสีน้ำเงินกับนักดนตรี
คุณตำรวจมาอีกแล้วคุณตำรวจ หลบตำรวจครับหลบตำรวจ
พี่ไม่ถ่ายอ่ะ
ถ่ายแล้ว
ไหวจริง
มายืนโบกรถให้น้องอยู่นี่
ฝากหน่อยลูก
ได้
ตอนดึกเดี๋ยวลูก
ผมก็ว่าแหมพี่หรอ ไม่ได้
ต้องมาตอนดึกอีก รู้จักหมด แม่หน่อยยังรู้จักแม่หน่อยนั่งอยู่ไม่ลง เดี๋ยวแม่หน่อยก็อีกกลับรถครับผม
มีคนมาเรื่อยๆเลย
จากส่วนตัวน้องเองครับ เจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ มากับใครแฟนอยู่ไหนอ่ะ
เอาเสื้อไปเก็บเด้ เอา โอ้ยังมาจบมาเรื่อย
มาเรื่อยๆแล้ว มากับฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ไม่ได้มาได้นะครับ
ก็บากดขึ้นรอแต่ว่า
ครับ
กด
ยาวไปด้านหลัง
ค่อนข้างแบบว่า แบบว่า พนมสกลให้หน้าตาจะคมๆนะ
ยายยืน
คมๆจีนๆนะ ผู้ไทยจะหน้าตาคมนะ แล้วเฮาก็เป็นอย่างหนึ่งทุกคนทำ
ปีนึงพอดีปี
ติดเราไปสั่งเรา ร้านมองหางเดียวแล้ว ต้องเร่งมือแล้ว ต้องเร่งมือแล้ว
เปิดกล้องเลยนะครับ
ไม่ต้องเข้าไปเบิ้งหรอกเนาะ ได้บัตรที่นี่เลย
ไปถอยมา เขาไม่ไกลเขาเลยเลย ขยับไปเรื่อยๆกัน ขยับปิดแถวมาเรื่อยๆ
น่ารักจังเลย
กลับไปแล้วยาย
ไปเลยบุญแถวอยู่
ยายมาแล้วยายมา
ยิกแววยิกแวว
หมดไปแล้วมั้งผมว่า
สบู่ไม่เหลือ
เออ
นึกว่าเพิ่นมาแถวยาว ได้เพิ่นเบิ่งได้
รับชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาการแสดง FC มาถ่ายรูปกับน้องนะ
เสด็จของงานมานอกมานี่เนาะ6 โมงแล้ว
6 โมง
6:10แล้ว ปกติ6 โมง6 โมงนี่ตั้งตึมตึมแล้วครับในวิธีตึมตึมตึมแล้วนะ ปกติ6 โมงต้องมีเคารพธงชาติบ่มี
นี่เราเนี่ยไก่ก็มูไก่ที่สุด โล ไหนมาอยู่ ไหนเดี๋ยว โรงพยาบาล ACG ACGM
ถ้าจะไหลตอนนี้ก็ทั้งคืนอ่ะ
แชร์ออกไปด้วยนะครับ
อีก5 ชั่วโมงเนี่ย
FC ที่อยู่ทั่วประเทศได้รับชมนะครับ
ว่าเนี่ยนะวิธี เอายากไม่ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะครับ น้องจะเข้าเวทีนะครับ เช็ค sound ด้านใน
เชิญครับคนต่อไปครับ
เอาคุณสวัสดีครับ หาผู้ใดครับ
ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายไหมครับถ่ายไหม
เดินเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวลูกเดินเข้ามาเลยค่ะ
เตรียมกล้องมาเลยนะครับโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ครับเตรียม
บรรยากาศสดๆนะครับข้างเวทีสนามธูปะเตมีย์นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เดินเลยนะครับน้อง บ่าย 2นะครับก็ขอ ให้น้องถ่ายรูป
อันนี้ใส่กระเป๋าไว้ถือว่าเป็นขวัญ มองไม่เห็นนะ อ้าว อันนี้จะให้ ประยุทธ์จะให้พิเศษนะให้ลูกสาวเขียนชื่อไว้เอาเก็บไว้เป็นขวัญถุงเด้อ มารอตั้งแต่บ่าย 2แค่อยากมาสัมผัสมือลูกสาวซื่อๆ แล้วก็สิกลับ เดี๋ยวบอกแท็กซี่ไว้แล้วว่าให้แกไปส่งแฟนกลับแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมเป็นคนออกเองเนาะ กำลังใจ ตาด้านหนึ่งมองไม่เห็น ด้านหนึ่งมองไม่เห็น ประสานตาเสื่อม ตอนนี้มองเห็นลูกสาวไหม อันนี้เป็นลายเซ็นแล้วนะ เป็นเงินขวัญถุงแล้วก็มีรูปถ่ายลูกสาว โอเค ให้กำลังใจนะ สานฝันให้เราเด้อ หาถ่ายรูป ใครจะถ่ายมาถ่ายลูกสาวมา
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ถ่ายรูปต่อนะจ๊ะ คิวพิเศษ
<sighs> นี่ FC ครับ FC มาถ่าแต่บ่าย 2 ครับ พ่อยุทธพามาครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวขอลงคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ